เนี่ยอันนี้เขาสวย
ครูให้เขาทำเป็นเอาไม้ไอติมมาทำเป็นที่คั่นหนังสือ อันนี้กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มการเรียนรู้ลูกกลุ่มครู
น่าจะทำมั่งนะ
ตัวนี้คน นี้
ที่ลง
คนที่เขียนอะไร
ห นูอย่าบังเพื่อน
ขึ้นป.4
แล้วค่อยทำ ครู
อันนี้ป .4 ไงเนี่ย
นี้
ไปเขียนก่อนถึงจะให้
นี่ก็ แอร์เขาใหญ่ ก็มันใหญ่สิ
ครูแอร์เข้าใจอะ
ไม่เอาพูดจาไม่เพราะ แอร์ใหญ่ก็ใหญ่คำว่าโคตรพูดไม่เพราะ
โบเร็วดิ
อย่าเอาอะไรเข้ามาทานในห้องสมุดนะคะตอนนี้ได้ยินเสียงอาซานแล้วกลับไปที่อาคารหนูได้เลยนะคะเขียนเสร็จแล้วกลับไปได้เลยทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ เปลือกลูกอมมาลูกอย่ายัดในห้องสมุดนะ ถ้าเกิดครูเห็นครูเสียใจแล้วครูก็ไม่แจกขนมแล้ว
เอาที่ในห้องสมุดเพื่อน
รู้ไหม แฝดชื่ออะไรคะ
พีรพัฒน์มาเอี่ยมพีรพงษ์มาเอี่ยม ไอโบมาเอี่ยม
อะไร
โบมาเอี่ยม
เขาไม่มีนามสกุลเปล่า
แฝดครูขอใบลูก ใบกระดาษมันร่วงอยู่ครูรู้ เดี๋ยวไปซ่อมได้ อันไหนเงยหน้าหน่อยสิลูกคนนี้ชื่ออะไรนะ
อาซาน
คนนู้นล่ะ
พีรพงษ์มาเอี่ยมชื่อว่าวิสุทธิ์
ครับ